7 เรื่องจริงของรูโดจากกาจิอาคุตะ
มีการเปิดเผยเนื้อหามังงะอันไกลโพ้น
1. ข้อมูลส่วนตัวของรูโด โดยรูโดนั้นมีอายุประมาณ 15 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตร เกิดวันที่ 20 กรกฎาคม 2. ชอบของหวานสุดๆ โดยในโลกเบื้องบนนะครับ รูโดก็ไม่เคยกินของหวานเลย และพอได้มาเจอของหวานที่โลกเบื้องล่างนะครับ เขาเนี่ยก็ซัดเกลี้ยงจนอ้วนตุ้ย และเวลาเห็นของหวานเนี่ยก็จะอยากกินจนแทบคลั่งทุกครั้ง 3. ขาดทักษะในการเข้าสังคม รูโดนะครับได้โดนคนในชนเผ่าเนี่ยรังเกียจเหยียดหยามตั้งแต่เด็ก เพราะเขาเนี่ยเป็นลูกของคนที่พรากชีวิตคนอื่นทำให้เขาเนี่ยก็เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งนะ แม้ว่าเขาเนี่ยจะได้เร็กคอยสอนให้เข้าสังคม แต่เขาก็ปรับใช้มันไม่ได้อยู่ดี 4. ที่มาของถุงมือ แม้จริงๆแล้วนะครับรูโดนั้นจะได้ถุงมือมาจากเร็กผู้เลี้ยงดูเขามา แต่ที่มาจริงๆของถุงมือเขานะครับมันก็คือหนึ่งในซีรีส์ผู้เฝ้าดูจิงกี่สุดทรงพลังที่ยากจะหาใครเทียบที่มันเนี่ยอยู่ในโลกเบื้องล่างมานานแล้ว 5. พลังของถุงมือ โดยความสามารถหลักๆของมันนะครับคือการเปลี่ยนสิ่งชำรุดที่สัมผัสนะครับให้กลายเป็นจิงกี่นั่นเอง 6. มีเชื้อสายของโลกเบื้องล่าง แม้รูโดนะครับจะโดนโยนมาจากโลกเบื้องบน แต่จริงๆแล้วนั้นเขาเป็นคนที่มีเชื้อสายของโลกเบื้องล่าง อย่างนามสกุลชัวเบรกที่เป็นตระกูลที่อยู่มาอย่างยาวนานนะครับเพราะว่ามีคนหนึ่งในตระกูลเนี่ยเป็นเพื่อนกับนักปลุกเสกคนแรก 7. ที่มาของนามสกุลชัวเบรกหากเรานำตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับของนามสกุลรูโดมาเรียงจากหลังไปหน้า ก็จะได้เป็นคำว่าเซอร์เบรัสหมาสุดดุสามหัวนะครับที่เราเนี่ยจะพบเห็นได้ตามเทพนิยายกรีกโรมันนั่นเอง และถ้าคุณอยากรู้จักกับรูโดและนักเก็บกวาดให้มากขึ้นกว่านี้ ตอนนี้ทาง Bookwalker นะครับมีโปรลดถึง 80%สำหรับลูกค้าใหม่กับมังงะเรื่องกาจิอาคุตะในเวอร์ชันอีบุ๊กแค่กรอกโค้ดเกียร์ 80 GA สำหรับเล่มหนึ่งนะครับลดไปเลย 80%เหลือแค่เพียง 30 บาท และถ้าติดใจนะครับอยากอ่านเล่ม 2-8 ต่อกรอกโค้ดเกียร์ 30 GA ลดไปเลย 30%โดยแต่ละโค้ดนะครับสามารถใช้ได้ 1 ครั้งเท่านั้น หมดเขต 31 กรกฎาคมนี้ บอกเลยเรื่องนี้มันมากจัดเถอะ